ที่ได้ปะ ที่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่านี่ซิเอามีอาดูซิตัวเฮีย ตัวเฮีย
มาหยิบให้มาหยิบให้
ต้องไปเล็กๆครับ ไปเล็กๆ ที่มันใหญ่เกินถือไม่ขึ้น
ไม่ค่ะใบเล็กแล้วมันก้มลงไปหยิบไม่ถึง
อ๋อหยิบไม่ถึงนี่
ใบนี้หยิบถึง
ที่หยิบถึงแล้วยกไม่ขึ้น
แต่หนูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมลูก หนูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ปะ
ไปหยิบไปอย่างนั้นตะกร้าสิเล็กอ่ะตะกร้าตะกร้าน่ะ ตะกร้าเล็กตะกร้าเล็ก ให้ถือตะกร้า ถือตะกร้า
หยิบเป็นนะปะ
ถือตะกร้า ถือตะกร้า
หยิบเป็นไหม
ถือได้เลย นี่ดูนะ ก็เชือกล่ามไว้มือและสมีไม่เป็นไกลกว่านี้ ได้ตะกร้าดีใจว่าได้ตะกร้าถือแม่นกว่า
โซนจริงๆโซนจริงๆ
ถือถังว่าถือไม่ได้แม่นถือตะกร้าเบาๆขึ้นได้เว้ย
เอา เดี๋ยวก็เข้าปากอะลูก